หลับอดนอนมาไหนคะ ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนคะ ฮะ อดหลับอดนอนมาจากไหนคะ ไปอดหลับอดนอนมาจากไหน ฮะ ฮะ อดหลับอดนอนจากไหน ฮะไม่บอกอีก ฮะ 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 ไม่เคยนอนเหรอ ดูดูทำหน้า
Mm.
ขยี้เข้าไปเอาขยี้เข้าไป ขยี้เข้าไป ขยี้เข้าไป โอเค ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอ ฮะ พูดดิ ฮะ